หวนคืนพรีเมียร์ลีกหรือไม่ โรมาโน่เผยปลายทางแห่งใหม่ มาเน่ หลังหมดอนาคตกับบาเยิร์น เรียกได้ว่าส่อหลุดพ้นบ่วงกรรม ฟาบริซิโอ โรมาโน่ เจ้าพ่อสุดแม่นแห่งตลาดซื้อขายนักเตะ ออกมาเผยปลายทางแห่งใหม่ ซาดิโอ มาเน่ ปีกชาวเซเนกัล หลังหมดอนาคตกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก มหาอำนาจแห่งบุนเดสลีกาเยอรมนีนั่นคือลีกของประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับ เป็นที่เข้าใจกันว่าซาดิโอ มาเน่เพิ่งย้ายมาจากหงส์แดงลิเวอร์พูลไปร่วมทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเมื่อฤดูกาลปี 2022-2023 ที่ผ่านมานะครับ แต่ทว่าตัวเขาประสบปัญหาในเรื่องของฟอร์มการเล่นที่อาจจะไม่เค้นฟอร์มเก่งได้เท่าที่ถูกคาดหวังเอาไว้ จนทำได้แค่ 12 ประตู 5 แอสซิสต์จาก 18 นัดทุกรายการนะครับ แถมยังไปประเคนหมัดใส่เลรอย ซาเน่แข้งเพื่อนร่วมทีมที่เป็นเจ้าถิ่นที่นั่น จนทำให้สถานการณ์เลวร้ายเข้าไปใหญ่ จนถูกโหวตให้เป็นแข้งที่ล้มเหลวของลีกในปีที่ผ่านมาทำให้มีกระแสข่าวว่าตัวเขาจะถูกเล่หลังออกจากทีม ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าแข้งวัย 31 ปีรายนี้กำลังได้รับความสนใจจากสโมสรในลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่ตอนนี้กำลังดาหน้าดูดสตาร์ดังระดับโลกไปร่วมทีมหลายคน อาทิเช่น คริสเตียโน โรนัลโด ที่นำร่องไปก่อนใครเพื่อนนะครับ จากนั้นก็ยังมีคาริม เบนเซม่า รูเบน เนเวส เช่นเคยนะครับ ทุกคนมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.